อย่าแมตช์นี้เล่นมา10 นาทีดูท่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้ว ก็แบบไอเรามันก็ขิดบ่อยซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวทว่าท่ามกลางสถานการณ์ใกล้วิกฤตนั้นสายตาก็พลันเหลือบไปเห็นบน minimap ก็พบว่านางแวนกำลังมาเอา buff ฟ้าแล้วมันหน้ามาคนเดียวอีกด้วยนะจ้างานนี้ก็เลยถูกทีมโมเจทำงานกันเป็นทีมปิดคิวไป แต่แค่นั้นยังไม่หนำใจทีมโมเจจึงร่วมกันจ่าย damage ให้ทาร่าก่อนจะกลายเป็นเจ๊เจ้าเก่าเองจ้าที่ใช้ execute ซึ่ง cooldown เพียง6วิปิดคิวทาร่าไปแต่เมื่อ fight นั้นจบลงทีมโมเจก็พายอนมาเอา buff แดงต่อแต่เมื่อมองบน minimap ก็พบว่าลิงพยายามจะหลอยป้อมล่างของทีมโมเจอยู่ฟลอเรนติโนกับยอนทีมเจก็เลยกลับไปรับมือลิงเจ๊กับพระแม่กาลีก็อาศัยจังหวะนี้ dive ป้อมกลางของพวกเขาเนื่องด้วย wave creep กลางมันเข้าป้อมพอดีและแน่นอนว่างานนี้พวกเจ๊ก็ได้ป้อมกลางมาเรียกได้ว่านับจากวินาทีที่แวนตุยเย่ไปสถานการณ์ก็กลับกลายเป็นมีจังหวะให้ทีมพวกเจ๊ได้รุกกลับซึ่งในระหว่างที่กำลังบุกทีมฝั่งตรงข้ามอยู่จังหวะนี้เองจะหนูอยู่ดีเจ๊ก็เห็นลิงยืนแน่นิ่งไปแน่เห็นแบบนี้เอเรามันก็หิวคิวซะด้วยว่าแล้วเข้าไปจัดลิงจนส่งนางกลับบ่อไปแบบสวยๆซึ่งแม้ว่าหลังจากนั้นเจ๊จะหมวยมรดาแต่ก็ไม่มีปัญหาจ้าเนื่องจากหลังจากนั้นทีมของพวกเจ๊ก็สามารถรักษาจังหวะแล้วก็ดำเนินเกมต่อมาจนถึงนาทีที่ God Slayer เกิดและแล้วสายตาอันประเสริฐของเจ๊ก็เหลือบไปเห็นลิงที่ minimap คนเดียวอีกแล้วงานนี้จึงไม่แคล้วเจ๊ลุยเข้าไปใส่เดี่ยวเลยจ้าแล้วแน่นอนว่าเจ๊ก็สามารถส่งลิงกลับบ่อไปแบบอีหยังวะทำไมมัน so easy แบบนี้แต่ก็ช่างมันเถอะจ้าเพราะตอนนี้สิ่งที่ควร scope มากที่สุดก็คือทีมของเจ๊กำลังเอา God Slayer อยู่ซึ่งก็ชัดเจนแบบมองจากดาวอังคารก็คงรู้ว่าทีมโมเจก็สามารถเอา God Slayer ตัวนี้มาครอบครองได้อยู่ดีแล้วหลังจากนี้ก็เข้าตำรับเดิมจ้านั่นคือทีมโมเจที่ได้รับ buff มาจาก God Slayer ตัวนี้ก็ร่วมกันขึ้นมาใหญ่กว่าทีมฝั่งตรงข้ามได้และชนะเจนูหลังจากที่ทีแรกทีมของเจทำท่าจะพ่ายแพ้ก็กลับกลายเป็นฝ่าย victory ไปที่สุดโอ้โหงานนี้เจก็ต้องขอขอบคุณแวนทีมฝั่งตรงข้ามมากๆเลยจ้าไม่ใช่เพราะนางที่เข้ามาเวท buff ฟ้าคนเดียวแบบมั่นๆจนต้องขิดไปในช็อตนั้นทีมพวกเจ๊ก็อาจจะต้องแพ้ไปในแมตช์นี้ก็เป็นได้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพอมาที่หน้าสรุปคะแนนไม่กลายเป็นว่าลิงฝั่งตรงข้าม AFK ไปหรอวะถึงว่าทำไมเมื่อกี้นางยืนให้เจ๊ปิดคิวไปแบบง่ายๆที่แท้ฉัน fight กับ AI หรือนี่อันนี้เจ๊จึงจัด report ไปเลยจ้าเนื่องจากถึงแม้เจ๊จะได้ชัยชนะมาแต่ก็รู้สึกว่าเป็นชัยชนะที่มันไม่แฟร์กับทีมฝั่งตรงข้ามเลย